โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้นะครับผมเขาก็ได้ทำการเอาคาถานารูโตะนะครับผมออกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับของอื่นๆเลยนั่นเองนะครับผมสังเกตว่าของนารูโตะเนี่ยก็คืออ่าหายไปหมดเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าอะไรนั่นเองแต่ว่าใครที่มองหาเว็บเติมเกมถูกไวปลอดภัยไม่แดงต้องเว็บเทพฮับเติมตามผมได้เลยเติมปุ๊บเข้าปั๊บลิงก์อยู่ในคำอธิบายเติมไวขั้นเทพต้องเทพฮับฝากกดถูกใจเพจให้ด้วยนะครับล็อบบี้เนี่ยก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็หมู่บ้านโคโนฮะวงชุบเอโดเทนเซนะครับก็หายไปด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมก็มีความคิดเห็นยังไงนะครับผมกับการหายไปของคาถาดีหรือไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมส่วนตัวผมผมว่า ผมได้หมดนะครับผมว่ามันอยู่ที่การปรับตัวมากกว่าเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเอาคาถานารูโตะออกแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูบทที่สองกันนะครับผมว่าจะมาช่วงของเดือนอ่ามีนาหรือเปล่านะครับผมต้องรอดูหลังจากที่มีการอัปเดต patch มานะครับผมว่าจะมีชุดเนี่ยออกมาหรือเปล่านั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมตัวนี้จะเป็นอของที่จะอัปเดตเป็นอีเวนต์ใน patch หน้านะครับผมเขตสร้างสรรค์โซนมันมือนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าพวกอ่า weapon พิเศษด้วยนะครับผมอย่าง เอ เค พิเศษอะไรแบบนี้นะครับผมเหมือนตอนเจ็ดปีนะครับที่มันมีแบบว่าที่มันมีควงที่เป็นแบบ stat เดิมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วมันดียังไงนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ Advance กันเลยครับผมไปกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซิร์ฟ Advance หรือว่าเซิร์ฟทดลองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้คือเข้าโซนไปแทบไม่ได้เลยนะครับโปรเยอะมากนะครับผมก็คือมันจะมีให้ลองอยู่ในโซนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็แบบมันดีสักแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะก็จะอยู่ในกล่องตัวนี้นะครับผมจะเป็นของใหม่แบบนี้เลยเนี่ยเหมือนพวกอ่าเหมือนพวกตอนเจ็ดปีเลยนะครับผมจะมีแสงแสงออกมาแบบนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็น เอ เค นะครับผมจะมีแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าเป็น buff นะครับผมจะมี buff แบบว่าไม่มีแรงดีดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าไม่มีแรงดีดจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีเป็น เอ็ม หกสิบ ไม่จำกัดกระสุนนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ ไม่จำกัดกระสุนนะแล้วก็ไบสันไม่มีแรงดีดนะครับแม็กเจ็ดไม่มีแรงดีดแล้วก็เอ่อ เอ็ม แปดสิบสอง บี นะครับผมหรือว่า Barrett เนี่ยเป็น scope จับความร้อนอินฟราเรดนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูที่ เอ เค กันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเทียบกับตัวธรรมดาเลยดีกว่าอ่าเราไปเทียบกับตัวธรรมดาเดี๋ยวเอาตัวธรรมดาก่อนนะครับผมนี่เข้าประมาณสี่สิบสามนะครับผมตัวนี้ เข้า สี่สิบห้า นะครับผมก็แรงกว่าประมาณอ่าประมาณ skin damage สอง ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือสังเกตจากเป้าดูนะฮะ การกระจายดูครับดูการกระจายนะอ่าอันนี้ยังระยะใกล้อยู่นะไม่ไม่รวมถึงระยะไกลนะครับผมแต่ว่าดูของใหม่นะฮะดูของใหม่เลยฮะ ดูครับไม่ว่าจะเดิน จะกระโดด ตรงเดะ no recoil นะครับผมบอกเลยอันใหม่นี่ recoil ศูนย์นะครับไม่มีอ่าไม่มีแรงดีดเลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยสำหรับ เอ เค เนาะแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับผมแรงขึ้นจากเดิมนะแต่ว่าตัวตัวที่เก็บจาก map เนี่ยมันจะไม่มี skin นะครับผมไม่มี skin เหมือนกับตอนเจ็ดปีเลยนั่นเองนะครับแล้วนะเนี่ยเกือบพลาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองก่อนว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับผม อ่าอันนี้อันใหม่ อ๋อก็แรงกว่าประมาณสองนะครับผมแรงกว่าประมาณสองโอ้โหตอนแรกตกใจเลยครับ แรงกว่าประมาณสองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็เรามาดู เอ็ม พี ไฟว์ สาม กันบ้างนะครับผมนี่เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแล้วก็ดูตัวของตัวธรรมดาด้วยนะครับผมนี่มาเลย เอ็ม พี ไฟว์ สาม ของเราโอเคชิปไปเลยสามอันปับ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 โอเค เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับผมนะอันนี้เป็นปกตินะฮะ ยี่สิบห้า ตัวของแต่ง ยี่สิบเจ็ดนะครับผมก็ประมาณนี่แหละประมาณ skin damage สองนะครับผมแต่ก็แค่ mag ไม่จำกัดแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ Bizon เนาะตัวนี้ไม่มีไม่มีไม่มีแรงดีดนะครับผมหรือว่า recoil ศูนย์นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ก็สังเกตจากเป้า Bizon นะครับผมสังเกตจากเป้า Bizon นะอ่าดูครับกระจายไวมากกระจายไวมากนะครับผมแต่ว่าดูของใหม่ฮะ ดูฮะโอ้โหดูสังเกตจากเส้นดูฮะ เส้นรอยเส้นรอยตัวโอ้โหดูฮะโอ้โหตรงเกินไปไหมเนี่ย มันตรงเกินไปไหมเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่มี recoil เลยนะครับแล้วก็มี Mag เซเว่นด้วยนะครับผมหรือว่า Mag เจ็ดของเรานั่นเองอ่าแรงกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอันนี้แบบธรรมดานะครับผม ปึ๊บเม็ดละยี่สิบ ปึ๊บอันนี้เม็ดละยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็สักประมาณอ่า skin น่า skin damage หนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ ไม่กระจายด้วยนะครับผมอันนี้คือไม่กระจายเลยนะครับผมสังเกตจากเส้นดูฮะ ก็คือ no recoil เหมือนกันนะครับ recoil ศูนย์เหมือนกันนั่นเองเป้าไม่เป้าไม่บานเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเลด Barrett Barrett ใช่แล้วมี Barrett อีกนะครับผมนี่ Barrett เดี๋ยวหาก่อนนะครับ sniper โอเคนี่เลยนะครับ Barrett แบบปกติ โอเคนี่นะครับผมอันนี้เป็นปกตินะครับผม เปิบร้อยหกห้าอันใหม่ร้อยแปดสิบนะครับผมแล้วก็จะขึ้นสีแดงในกล้องด้วยนะครับผมเหมือนตัวจับความร้อนอินฟราเรดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เอ่อถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของที่จริงมันจะมีซองควงด้วยนะครับผมซองควงไม่จำกัดแม็กเหมือนกันนะครับผมนะก็น่าจะแรงกว่าด้วยนะครับผมน่าจะแรงกว่าตัวปกติด้วยเนาะนะมานะครับผมอันนี้เป็นแค่แบบว่าหลุดหลุดออกมานะครับยังไม่แบบเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นไฮเปอร์บุ๊กตัวใหม่นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนี่สกายวิงจิ้งจอกเก้าหางมายังไงก็ไม่รู้ตัวนี้น่าจะ bug เข้ามานะครับผมน่าจะมีสกายวิงอ่ามีท่านะครับผมมีฟาร์มาร์ทมีฟาร์มาร์ทด้วยนะครับไฮเปอร์บุ๊กอันใหม่นะแล้วก็มีตัวอ่าคาตานะเซเบอร์รัตติการนะครับผมอย่างที่รู้กันว่า ไอตัวชุดตำนานใหม่เนี่ยมันจะมีแปลงร่างคล้ายๆกับแบทแมนด้วยผู้พิทักษ์รัตติกาลนะครับผมหรือว่าแบทแมนนั่นเองนะครับผมมีไอซ์วอลนะครับผมมีกระเป๋ามีกล่องนะครับผมแล้วก็มี skin motorbike นั่นเองตัวนี้นะครับผมเป็นเซตของอ่าชุดระดับตำนานใน patch หน้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนี่เลยครับอันนี้ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในไฮเปอร์บุ๊กนะเป็นท่าเปิดตัวนะครับผมเป็นท่าเปิดตัวนั่นเองเนาะนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีการ์ดนะครับ calling card ตัวนี้นะครับผมมีอ่าท่าจบนะครับผม Final Shot ของ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมก็คือซองควงเวลแปดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skin dash นะครับผมของอ่าเซตชุดระดับตำนานเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นท่าเนาะเป็นท่าแล้วก็เป็นชุดนะครับผมเป็นชุดเหมือนกับน้ำไฟเลยนะครับผมมีท่าแปลงร่างนะครับผมมีอันนี้น่าจะเป็นของอื่นๆนะครับผมภายในภายในอ่าของที่จะหลุดมานั่นเองนะผมน่าจะเป็นของพวกขั้นนะอันนี้ท่าปักธงทรงพลังตัวนี้น่าจะเป็นท่าปักธงอันใหม่นะคิดว่านะครับผมแล้วก็การแสดงผลที่เรียกจะไม่หายไปหลังจากท่าทางสิ้นสุดก็คือจะเหมือนปักธงปกติเลยข้อมูลผู้เล่นจะแสดงให้เห็นก็คือจะเป็นชื่อเหมือนกับปักธงใหญ่เลยนั่นเองนะครับผมเหมือนกับปักธงแคนนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีท่าควงไม้คริกเก็ตนะครับผม emote รามาดันท่าง่วงนะครับผมนี่อะไรก็ท่าอื่นๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีโปรไฟล์นะครับผมแชมป์สี่สี่มีนี่เลยนะครับผมโปรไฟล์ผู้พิทักษ์รัตติกาลโปรไฟล์แบทแมนนะครับผมแล้วก็มีพื้นหลังสวยๆแบบนี้นะครับผมแชมป์สี่สี่แล้วก็มีเซตชุดนอนนะครับชุดนอนพาฝันนั่นเองนะครับผมนี่มีพื้นหลังประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นชุดนอนเนาะแล้วก็อื่นๆน่าจะเป็นพวกเอ่อของขั้นนะครับผมของขั้นซะมากกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปพูดถึงเซิร์ฟไทยกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับผมครับผมเราก็กลับมาเซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่เราจะคุยกันก็คือวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมก็คือคืนนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีท่าเจ้าตัว มังกรนะครับผมท่าเปิดตัวมังกรตัวนี้นะครับมังกรแดง Dragon Rider คือท่าเปิดตัวแบบดึกดำบรรพ์เก่ามากๆนะครับผมท่าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Sky Wing ด้วยนะครับผมก็น่าจะมาเป็นตู้แปดเหมือนเดิมนะครับผมก็ใครที่จะเติมหรือว่ายังไม่มีนะครับก็เทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็เติมเครดิตแล้วก็เติมได้เลยนะครับผมเติมปุ๊บเข้าปั๊บผมบอกเลยเข้าไวมากแล้วก็ถูกด้วยนะครับผมอันนี้แนะนำจริงๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับกดเข้าไปเติมกันได้เนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สิบสองเป็นรังผึ้งถ้ารักไม่รักใช้โทเค็นเหลืองได้นะครับผมโทเค็นเหลืองก็คือโทเค็นตัวนี้ นะครับผมแล้วก็วันที่ สิบสี่ เป็นวงล้อวาเลนไทน์นะครับผมรังผึ้งใช้โทเค็นเหลืองได้เหมือนกันนะครับเราพูดกันไปแล้วในคลิปก่อนเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู